เห็นกล่องเกมน่ารักแบบนี้นะคะ มันไม่ได้มีแค่ความน่ารักนะ แต่นี่เป็นเกมบริหารการเงินที่ดีเลยทีเดียว กล่องนี้นะคะคือ Happy Pig ค่ะ เกมเลี้ยงหมูที่ไม่ได้มีแต่ความน่ารักนะ แต่ในกล่องนี้เป็นกล่องเกมที่เล่นแล้วนะคะ จะได้ฝึกเรื่องการตัดสินใจ เรื่องการบริหารจัดการ การวางกลยุทธ์ และที่สำคัญค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องการเงิน โดยในกล่องนะคะจะมีตัวหมูบอร์ด เงินและการ์ดต่างๆ แค่เปิดกล่องก็รู้เลยว่าเกมเนี่ยคิดมาเพื่อให้เล่นจริงๆ คิดจริง ถ้าให้สรุปนะ Happy Pig ประโยคเดียวสั้นๆ ก็คือ นี่คือเกมนะคะที่จำลองให้เราเป็นเจ้าของฟาร์มหมูค่ะ ต้องซื้อหมู เลี้ยงหมู ฉีดวัคซีนให้หมู ขายหมูเพื่อสร้างกำไร ที่สำคัญนะคะ เงินมีอยู่อย่างจำกัด ถ้าบริหารจัดการไม่เป็นนะคะ หมูก็จะไม่โต ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าวางแผนได้ดีนะ เงินก็จะเพิ่มขึ้น เป็นเกมที่สอนให้รู้นะคะว่าการตัดสินใจที่ดีในวันเนี้ยมีผลต่อวันหน้าแบบเห็นภาพได้ชัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ มาถึงจุดนี้นะ หลายคนคงคิดว่าเกมเนี่ยต้องเล่นยากแล้วก็ซับซ้อนใช่ไหม เอาจริงๆนะคะ เล่นง่ายมากๆ โดยเฉพาะลูกของครูแนนนี่นะคะ ชอบเกมนี้มากๆเลย ถือว่าเป็นเกม number one ในบ้านเราเลยนะคะ และที่สำคัญนะ ในการเล่นนะคะ ไม่ทุกครั้งนะคะ ที่เราเป็นผู้ใหญ่จะชนะเด็กนะ หลายๆ ครั้งนะคะ ครูแนนเนี่ยก็ มีการแพ้ มีการชนะด้วยเพราะว่าในแต่ละเกมนะคะ มีโอกาสความน่าจะเป็นอีกนะ คณิตศาสตร์เข้าไปอีก ในฐานะครูสอนการเงินนะคะ เกมนี้สอนอะไรทางด้านการเงินบ้าง Happy Pig นะคะ สอนได้ดีเลยในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะคะ การวางแผนการเงินนั้น และก็การยอมรับผลลัพธ์จากการตัดสินใจค่ะ ไม่ใช่เล่นมั่วๆ เด็กจะเห็นว่าการเล่นมั่วๆเนี่ยเท่ากับเงินหายไป วางแผนดีนะคะ เท่ากับฟาร์มโตหมูรอดตายด้วยนะ
ห้าพันสามคนละสามพี่น้ำให้
แม่เลือกนะ
ได้หกเลยน้ำให้หมดเลยมันกี่บาท
ของเออ
เรียกเตรียมเตรียมนี่ก็ค่ะนะ ต่อไปเราซื้อได้คนละสามหนูซื้อหมูใหญ่สุดสามตัวสี่สิบห้าบาทจ่ายห้าสิบ
พี่ซื้อแค่สอง อันนี้ก็สุดท้ายใช่ไหม พี่ซื้อสองตัวเว้ย
ซื้อได้หรอ
พี่ซื้อสองตัว เพราะว่ามันมีความสามารถทางนั้นบวกกับสี่ไม่งั้นแบบไม่ตาย ไม่คิดว่าตายหรอก
แล้วมันมีหนูฉีดมาสามคน
เนี่ย <laughs> ดูนี่เนอะอี บอปางนะคะ รู้สึกเป็น เอ็ม วี พี มากเลยนะคะ ดูสิคะ ขายหมูได้ทั้งหมดผลประกอบการนะคะ ผลประกอบการนะคะ อืม
ซื้อหมูเยอะแต่ว่า
นี่คือเหตุผลนะคะที่เกมเนี่ยไม่ใช่แค่สนุกนะ แต่สอนทักษะทางการเงินและชีวิตได้จริงค่ะ แล้วเกมนี้เหมาะกับใครนะหรอสำหรับเกมนี้คะเหมาะกับใครเนาะเอาเป็นว่าอายุที่เริ่มต้นเล่นได้นะ ถ้ารู้จักการบวกลบนะคะ แล้วก็รู้จักการตัดสินใจนะสักเก้าขวบสิบขวบเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นเกมที่เหมาะกับการเล่นในครอบครัวนะ พ่อแม่เนี่ยเล่นกับเด็กนะคะ ก็จะได้มองมุมมองในการตัดสินใจของเด็กนะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวอย่างในการตัดสินใจให้ลูกนะคะ เลียนแบบเนาะหรือว่าเล่นตาม หรือตัวเรานี่แหละค่ะที่จะต้องไปเลียนแบบวิธีคิดของลูกนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเกมที่แบบว่าฝึกลูกวางแผนและกลยุทธ์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ พูดตรงๆนะคะในฐานะคนเล่นเกมเนี่ยเกมเนี่ยนะคะ ความน่ารักเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเล่นแล้วก็คิดวางแผนได้เร็วขึ้นนะ แต่เอาเข้าจริงนะคะ ผู้ใหญ่อย่างพวกเราเวลาเล่นเกมนี้นะคะโอ้โหคิดคิดแบบต้องคิดอะค่ะ คิดแต่แบบสนุกนะ น่ารักมากๆเลย จุดเด่นของเกมนี้นะคะ คือธีมน่ารักกติกาไม่ซับซ้อนแล้วก็ฝึกการคิดการตัดสินใจที่ลึก เหมาะสำหรับคนนะคะที่กำลังมองหาเกมที่เล่นนะคะ เพื่อฝึกความรู้เรื่องการเงินดีๆ แล้วก็ได้คิดจริง Happy Pig จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ครูแนนเลือกมาแนะนำในวันนี้ค่ะ